สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้เรามาทำคลิป ให้ความรู้กันดีกว่า
รู้ไว้ใช่ว่า
ไม่ไว้ใช่ว่าเกี่ยวกับที่ไหน
<coughs> เยอรมัน
เกี่ยวกับประเทศเยอรมัน หนูมีอะไรจะบอกแม่วันนี้
วันนี้แม่รู้ไหมว่าที่เยอรมันบนถนนที่ชื่อว่า
อือฮึ
Autobahn ก็คือเหมือนไฮเวย์
อืม
เขามีที่ที่ไม่จำกัดว่าเราจะขี่ สามร้อย กิโลเมตร per hour ก็ไม่จำกัดจะขี่เร็วขนาดไหนไม่จำกัด
เอ่อเหมือนกับว่าที่เยอรมัน
ใช่
มันมีถนนเส้นหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าอัลโตบาน
ใช่ ใช่
สามารถขับได้เร็วเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณจะขับสิบินไปสิเหาะไปจังไดก็ได้เขาไม่จำกัดความเร็ว
<chuckles> ได้ ไม่จำกัดจ้ะ
ขี่เท่าไหร่ก็ได้เหรอ
เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าแค่บางช่วงที่เขาเขียนว่าไม่เธอจะขี่เท่าไหร่ก็ขี่
อ๋อมันจะมีช่วงอยู่ใช่ไหมว่า
มันจะมีช่วง
เราต้องคอยดูเหมือนถนนเส้นหนึ่งใช่ไหมยาวไปอย่างเงี้ยสมมุติถนนยาวสิบกิโลสมมุตินะสมมุติถนนยาวสิบกิโลก็อาจจะมีห้ากิโลเมตรในถนนช่วงนั้นเส้นนั้นที่ไม่จำกัดความเร็ว
ใช่ จ้ะ ใช่
หลังจากนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่าหลังจากห้ากิโลเมตรนั้นน่ะ
ใช่เขาก็จะมีป้ายติดอยู่ว่า limit คืออะไร
เขาจะ อ่าจำกัดว่าต้องเท่านั้นเท่านี้ใช่ไหมไม่ใช่ถนนออโตบานทั้งสายที่ไม่จำกัดความเร็วนะ
ใช่ ในงั้นตุย
ตุยใช่ไหม
ในงั้น น่าจะมีหลายสาเหตุขนาดทุกวันนี้ยังมีสาเหตุเลย
ใช่ไหมเราจะขับเราจะขับร้อยสองร้อยหรือขับ
ใช่ สามร้อย
แปดสิบเก้าสิบอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขับได้ตลอดแต่ว่าแต่ว่าเวลาช่วงที่เขากำหนดความเร็ว
จ้ะ ก็ระวังไว้ <chuckles> ใช่แล้วก็กล้องน่ะแอบดีดีนะ
เราก็ต้องกำหนดใช่ไหม มีกล้องจับความเร็วด้วยถ้าช่วงนั้นแล้วก็
แชะใส่เลยขี่เร็วไป
รู้รู้หนูรู้ไหมว่าทั่วประเทศเนี่ยเอาโทบานเนี่ยมันมีความยาวทั้งหมดรวมกันประมาณหนึ่งหมื่นสามพันกิโลเมตรทั่วประเทศนะ
โอ้โห โอ
อื้ มแล้วตอนนี้เขาก็กำลังขยายแล้วก็ปรับปรุงซ่อมแซมแต่ส่วนมากก็จะไม่เกินถนนถนนปกติออโตบานปกติใช่ไหม
อือฮึ
มันก็ไม่เกินร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าเป็นเขตชุมชนก็จะมีสามสิบสี่สิบห้าสิบแล้วแต่อย่างเงี้ย
ใช่ เริ่มเข้าอุโมงค์ tunnel ก็จะจำกัดให้ไปช้าหน่อย
อืมอืมอืม
แล้วติดติดแล้วก็ครั้งไหนที่ไปเที่ยวเมืองอื่นอ่ะ
รถติดเวลามีที่ไหนก็ติดแหละลูกเวลาเขาทำซ่อมแซมถนน
ใช่ตาหมายถึงซ่อมแซมเยอะ
อืม
มาก
แต่ว่าถนนเขาดีนะ
ใช่
ถนนเขาดี
แล้วก็
แล้วก็ อะไร
<chuckles> อีก
อ่าแล้วก็
<chuckles> แล้วก็ที่นี่อ่ะถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นบนออโตบานเขาก็จะบอกสมมติสมมติไม่รู้ว่ามีจริงๆไหม ถนน เอ ห้าสิบห้า
อืม
มีอะไรเกิดขึ้น เธอระวังตอนเธอไปทางนั้นหรือมันไปไม่ได้ ตอนตอนเราฟังเรดิโอ
อ๋อมันมันจะมีป้ายบอกทางตลอดเลยโอ้ที่ไทยก็มีที่ไทยก็มี
ใช่ แล้วก็เรดิโอด้วย
อืมแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไอ้มันจะมีป้ายบอกทางตลอดป้ายเขาจะเป็นแบบดิจิตอลใช่ไหมว่าในระยะทางเท่านั้นเท่านี้ข้างหน้ามันมีอุบัติเหตุหรืออะไรรถติดหรืออะไรเกิดขึ้นแบบเนี้ย
พวกข่าว ใช่ ใช่หรือ สมมติ วันที่ฝนตกแรงหรือหิมะตกเขาก็จะเขียนเออระวังนะลื่นขี่ช้า
อืมเขาก็บอกกันทุกที่ก็บอกกันแต่ว่าที่นี่มันจะเป็นป้ายแบบดิจิตอลมันจะปรับเปลี่ยนได้ตลอดไง
ๆใช่ อือฮึ ป้ายป้ายปกติก็มีแต่นั่นจะก็จะมีแต่เขียนว่าไปทางไหนไป Bruchsal ไปสตุตการ์ทอะไรก็เขียน
อืม แล้วเวลาพ่อขึ้น Autobahn ไปทาง <laughs> พ่อขับยังไง
ตอนอยู่ถนนไม่จำกัดบิน
บินสองร้อย up ไหมคุณพ่อ
<laughs> บางครั้งแต่ก็ระวัง
<laughs> บางครั้งแต่ปกติก็ขี่ร้อยร้อยนิดแต่พ่อพ่อขับรถเร็วนะ
ใช่ <laughs> ใช่
เวลาอยู่ตรงเส้นถนนที่เขาไม่จำกัดความเร็วพ่อก็บิน
บิน
<laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ที่ประเทศเยอรมัน
ใช่แล้ว
เพราะว่าบางบางคนอาจจะรู้แล้วแต่หลายๆคนที่เขาไม่รู้ก็มี
น่าจะเป็นเรื่องที่ช็อกเหมือนกันนะให้หลายคน
อืมคนไทยน่าจะชอบไม่จำกัดความเร็ว
<laughs>
แต่จะบอกให้นะถึงเขาจะไม่จำกัดความเร็วนะแต่อุบัติเหตุเขาเกิดน้อยมาก
แล้วก็เกิดแต่ตรงที่ไม่จำกัดด้วยนะมากที่สุดที่เคยได้ยินมาในข่าว
ไม่ใช่เกิดแต่ตรงที่จำกัดความเร็วอุบัติเหตุส่วนมากตรงที่ไม่จำกัดความเร็วส่วนมากจะไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุและเกิดน้อยมากด้วย
อ๋อ อ้าวแปลว่าหนูสลับดิ
เออนั่นแหละจริงๆแล้วแล้วแล้วขนาดเขาไม่จำกัดความเร็วนะอุบัติเหตุน้อยมากน้อยน้อย
เฮ้ย แปลกนะ
เพราะเขามีวินัยจราจรเขาขับรถแบบกว่าเขาจะได้ใบขับขี่มาน่ะยากมาก แล้วเขาก็ต้องรักษามันไว้ให้ดีเพราะว่าโดนแต่ละครั้งเนี่ยต้องโดนตัดแต้มตัดแต้มตัดแต้มไปเรื่อยๆ
ใช่
ถ้าแต้มหมดเขายึดใบขับขี่ไม่สามารถขับรถได้ตลอดชีวิต
ใช่ ยิ่งแบบไปทำอะไรไม่ดีอะไรแบบเนี้ยก็
ใช่โดนโดนตัดแต้มไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดถ้าหมดแล้วก็ยึด
ตุยแน่ๆยึดแล้วก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีกด้วยทำไมไม่ได้อีกแล้วก็
แล้วก็จะมีช่วงที่สมมุติเราทำอะไรไม่ดีเขาจะยึดใบขับขี่แล้วเป็นเดือนอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
ใช่ถูกต้อง
ก็จะมีโอกาสนะ
อือฮึ
แต่พอโอกาสหมดตุยแน่ๆเธอขี่รถไฟไปก่อน
<chuckles> ขี่จักรยาน
<laughs> โอ้ยเมื่อยโพด
โอเคจ้ะ
โอเคจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะบ๊ายบาย